ส่วนทองคำเมื่อกี้ถ้า sell โดนลากจริงไหม ที่ผมพูดไปจริงไหม คุณกล้า sell ผมก็ตีกล้าตีมือคุณนะอะ เมื่อกี้ใคร sell ยกมือขึ้นยอมรับมา ยอมรับมา แล้วตอนนี้โดนลากอยู่อะ ถ้าไม่ยอมรับลงไปไม่ช่วยแก้นะ มีไหม ใครห้าว ใคร sell ยกมือสูงๆสองข้าง ยอมรับมา ใครพอผมพูดว่า sell ตีมือแตกเลยแล้วไป buy สวนยกมือขึ้น กำไรได้ไปยัง จำไว้ดิจำไว้ ได้ไปแล้วกำไร แล้วจะเอาอะไรอีกอะมันขึ้นไปโอ้เสียดายไม่น่าปิดเลยถ้าคิดอย่างนี้ตาย ไม่มีวันหาจุดปิดเจอ ใช่ไหม แล้วพอมันลงมาอุ้ยเมื่อกี้เคยกำไรมากกว่านี้เดี๋ยวรอมันกลับไปที่เดิมก่อนค่อยปิด ได้ปิดอีกทีอะตอนที่มันปิดให้ ตลาดปิดให้เรียบร้อย จุดปิดจุดเปิดเรารู้ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเบรกเกินแค่ไหน ใช่ไหมฮะ และถ้ามันคิดกลับกันดิถ้ามันไม่ไป ที พี มันไม่ไปปิดอ่ะ มันไม่ไปถึงอ่ะ เราไม่ แย่กว่านี้หรอ ใช่ไม้นี้มันเร็วแป๊บเดียวเองใช้เวลาไม่ถึง เอ็ม สิบห้า แท่งหนึ่ง ที พี ได้กำไรมา และไอ้ไม้เมื่อกี้ทำไมไม่จำ สองชั่วโมงอ่ะ แล้วไม้อื่นๆที่เป็นวันน่ะสามวันน่ะ สี่วันน่ะ เพราะฉะนั้น logic เราคุยกันไปแล้ววันนี้ part หนึ่ง ออกหลอตเท่าเดิมเก็บ pips win สะสมไปเรื่อยๆ เพื่อเงินที่เราต้องการเป้าหมายเอาไว้ อย่างเช่นเราบอกว่าหนึ่งเดือนเราจะทำ ห้าพัน จุด ห้าพัน จุดเราต้องการให้มี value ของ ห้าพัน นี้เท่าไหร่ ใครอยากมีเงินเดือนละแสนบาทยกมือขึ้น เอามือลง แปลว่าต้องทำ สามพัน ดอลลาร์ สามพัน ดอลลาร์ เก้าพัน จุด ต้องออกไม้ศูนย์จุด ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง ยากไหม ไม่ยาก เก้าพัน จุด ยากเหรอ วันละสี่ร้อยห้าสิบจุด เนี่ยเดี๋ยวคุณดูว่าเรามันจะได้ pip win สะสมกันห้าวันห้าคืนเนี่ยเท่าไหร่ นี่คือสอนอยู่นะถ้าไม่ได้สอนเลยซัดตุ้มซัดตุ้มซัดตุ้มเนี่ย คือ เยอะกว่านี้เยอะ กราฟ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งร้อย จุด มีวันหนึ่งพัน พันสี่ร้อยสี่สิบแท่งเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน จุด มันมีโอกาสให้คุณตั้ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน จุดอ่ะขอโทษนะคุณมีปัญญาเอามาเปล่าสักแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดเนี่ย มันวิ่งวันละแสนกว่าจุดเนี่ยคุณขอแค่พันจุดเนี่ย คุณทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ไม่ได้ว่าเอามาวันละห้าร้อย เอามาวันละสามร้อยบางวันได้พันเจ็ดเพราะพี่แอ๊กเขาไลฟ์ ผมก็ตามพี่เขาอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็ออกออเดอร์ตามพี่เขาอยู่เหมือนกันนะครับหลวงพี่ก็ทำใช่ไหม เออหลวงพี่ก็ออกออเดอร์ตามพี่แอ๊กเหมือนกันเนี่ยเราดูพี่เขาเหมือนกันพี่ก็ดูเขามานะพี่ก็จำเขามาสอนนะครับอีกทีนึง โอเคฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นอย่าขาย logic ตัวเองในราคาถูก อย่าขาย logic mindset และวิธีการชนะของตัวเองในราคาถูกๆโดยการใช้จังหวะ ที่มันสามารถทำกำไรได้แบบฉาบฉวยไปแลกเอากำไรในระยะสั้นมาแต่จะเสียวิธีการคิดในระยะยาวไป ถ้าผม sell ผมโดนลากผมแก้ได้ผมจะกลัวไหม ผมไม่กลัวผมกล้าแต่พวกคุณแก้ได้ปะล่ะ ถ้าพวกคุณแก้ไม่ได้อย่าทำถ้ารู้ว่าออกออเดอร์ตรงนี้แล้วไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้อะ ไม่ได้วางแผนสำหรับการแก้ไขไว้อะคิดมองในมุมชนะอย่างเดียวอะ ไม่คุ้ม สุดท้ายก็ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ แต่เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนอาจารย์เปลี่ยนสำนักเปลี่ยนกลุ่มซิก เปลี่ยนกลุ่มไลน์ ลบแอปแล้วโหลดใหม่ลบแอปแล้วโหลดใหม่ วนไป Copy อี เอ สุดท้ายเจ๊งกลับมาหาทางเทรดเอง เริ่มหนึ่ง คุณอยู่ในวงการสี่ปีมาห้าปีแล้วหกปีคุณเพิ่งมาเริ่มเรียน เพราะคุณหวังพึ่งชัยชนะด้วยวิธีชาวบ้านเขา ไม่พึ่งตัวเองพึ่งแม่งหมดทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ใครเคยเป็นอย่างนั้นยกมือขึ้น พึ่ง indicator ไม่ได้บอกว่า indicator ไม่ดี แต่สุดท้ายก็โทษ indicator ไม่โทษตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จูนพูดว่าการทะเลาะกับตัวเองอะ เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เพราะว่าตัวเองเป็นคนตัดสินใจจะเลือก ทฤษฎีไหน จะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่ออะไร จะเลือกตัดสินใจในการเทรดยังไง เนเนี่ย ถ้าไม่สอนเลยเนี่ยให้เนเทรดไปเรื่อยๆยังไงเนก็ชนะ แต่วันนี้สิ่งเดียวที่ขอให้เนไปปรับคือเรื่องดอดาว จาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดอดาวเนี่ยผมรู้ว่ายังไงมันก็แก้ได้แหละยังไงพอร์ตมันก็ไม่ล้าง เนทำได้ได้ตอนนี้เฉลี่ยเดือนละหนึ่งล้านบาททุกเดือนนะครับทุกคน หนึ่งล้านบาททุกเดือน ซื้อรถซื้อบ้านซื้อหมาตัวเป็นแสน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย แล้วก็ไปเที่ยวล่าสุดนี่ทิ้งผมวันเกิดเลยไปไปญี่ปุ่น นะครับ สรุปเดี๋ยวสักพักเป็นทิ้งตั๋วไม่ไปแล้วผมว่ามาหลายรอบแล้ว นะครับ วันเทรดบริจาคเลือดไปญี่ปุ่นนะครับ ใช้ชีวิตเที่ยวอยากมีชีวิตแบบเขาไหม เขาก็เริ่มมาจากไม่มีอะไรนะ เขาก็ลำบากมานานนะ อ่ะไหนน้องเนอยู่ไหน เออ เอาเอาไมโครโฟนไปให้เขาคุยหน่อย ไงบ้างชีวิตตอนนี้ถอนเงิน
ถอนถอนทุกวันอาจารย์
ถอนเงินทุกวันอยากได้ยินคำนี้ไหม
วันหนึ่งห้าหกรอบ
วันละห้าหกรอบด้วยอ่ะ
ต้องเปลี่ยนธนาคารสี่ห้าธนาคารต่อวัน
เออ
เพราะเดี๋ยวมันจะเกินสี่ร้อยครั้งแล้วเดี๋ยว เอา
ภาษีจะเข้า อ่ะฟูกูพูดให้
นั่นแหละ
อ่ะต่อ
แล้วก็พยายามถอนเป็นคริปโตด้วยเพื่อที่จะ
หลบภาษี อ่ะกูพูดให้
ประมาณนั้นฮะ
อ่ะต่อ
ก็ใช้เป็นบัตรบัตรเดบิต
ใช้เป็นบัตรเดบิตของ Exchange ด้วย
ใช่
เพื่อที่จะถอนคริปโตมาเป็นบาท
ใช่แล้วก็
โดยที่เป็นเสียภาษีให้ประเทศอื่นแทน
แล้วก็ได้เงินคืนอีก
แล้วก็ได้เงินคืน เออ
หนึ่งถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช่
เออ เออ อ่ะ ใครอยากมีชีวิตแบบนี้ ก่อนมีชีวิตแบบนี้เป็นชีวิตมันเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
มันแย่มากครับมันแบบ
ใกล้ๆหน่อย
ก็ ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือเราก็แบบเป็นนักลงทุนแบบเอาเงินไปให้คนอื่นเขาทำให้ แล้วก็ไปเจอพวกแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีคดีติดตัวเกือบติดคุก จนสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไร เราก็ต้องมาเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ พอร์ตมันก็แตกอีกพอแตกปั๊บผมก็ต้องกลับไป หางานทำเนาะตอนนั้นก็ไปขับแก๊ป ขับจนถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อหาเงินเนี่ยมามาเติมพอร์ต พอเล่นไปเล่นมามันก็แตกอีกพอแตกเราก็กลับไปขับแก๊ปใหม่ ทำวนอยู่อย่างเงี้ยแปดปีฮะ คือความพยายามทุกความพยายามอาจไม่ก่อให้เกิดความสำเร็จแต่ความสำเร็จทุกความสำเร็จเกิดจากความพยายาม คือถ้าเรายังไม่หยุดอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะสำเร็จได้ แต่ที่มันไปไม่ถึงเพราะเราหยุดก่อนแค่นั้นเอง แล้วความรู้ที่อาจารย์ให้มามันมันมันครบหมดแล้ว ขอแล้วกันหายใจไม่ออก มันมันครบหมดแล้วครับ เหลือแค่เราไปนั่งแกะแล้วทำความเข้าใจกับกับกับสิ่งที่อาจารย์พยายามจะสื่อให้เราฟัง แค่นั้นเองครับ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ
ขอบคุณครับ คือเนเนี่ย เขาติดตามมานาน แต่ว่ากว่าเขาจะเข้ามาถึงวงในข้างในได้เนี่ย ยากไหม กว่าจะให้ผมจำชื่อได้หรือเรียกทุกวันทุกวันเนี่ย
มันคือความพยายามของผมอาจารย์
นี่ เคมเคม
ที่
เคม
ที่ต้องเข้าไปหาอาจารย์
เขาพยายามมากนะ จนท้ายที่สุดเนี่ย
ใช่
เขา มา Fight for Fun ใช่ไหม
ใช่
แล้วผมก็ไม่เคยรู้ชีวิตเขามาก่อนนะ เหม็นมีใครป่วยด้วยไหม
แฟนฮะ
แฟน แฟนป่วยเป็นอะไรนะ ขอโทษที
เป็นมะเร็ง
ครับ แล้วก็ต้องหาเงินรักษาแฟนด้วย
ใช่
ใช่ เนใช้ชีวิตลำบากมากเลย แต่เนก็มาเข้ากิจกรรมทุกกิจกรรม แล้วก็ตั้งใจเรียนมาก หลังวันนั้นผมฟังเรื่องเนไป ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องสอนให้ดีที่สุด เพราะว่ามีแฟนคลับของผมที่เป็นแบบนี้น่าหลายคน ตาลตาลก็ป่วย หลายๆคนก็ป่วย มีผู้ป่วยติดเตียงด้วย แฟนเนก็ป่วย ชีวิตเนก็ลำบาก แต่ก็ยังมาเรียนกับผมนะครับ แล้วก็ผมก็เลยสอนแบบเต็มที่เลย ต้องเน้นเน้นเลย วันนั้นคือเน้นมาก ตั้งแต่บ่ายยันกลางคืนเลย
ครับ
เน้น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 เอาพอร์ตมันมาช่วยทุกอย่าง มีอะไรช่วยได้ช่วยหมด ผมดีใจมาก เนถอนเงินได้เดือนละขั้นต่ำเฉลี่ยหนึ่งล้านเนี่ยมากี่เดือนแล้วเนี่ย
หกเดือนแล้วฮะ
หกเดือนต่อเนื่องแล้ว
พอร์ตพอร์ต demo นะจ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวตัว
เดี๋ยวเน ผมสอนคุณว่าอะไรล่าสุดเนี่ย ผมสอนคุณว่าอะไรที่ใน Messenger ที่ผมพิมพ์บอกอะไรผมบอกคุณว่าอะไรนะ
ให้ให้หยุดอาจารย์
ให้หยุด
ผมก็ตั้งใจอย่างนั้นนะ ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องหยุดเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่อยากอยู่บนความเสี่ยงไปตลอดชีวิต แม้ว่าเราจะชนะก็จริงนะ แต่มันต้องมีวันที่เราแพ้ อ่า ประมาณนั้นฮะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกเขาว่าเน
ซื้อซื้อ เอ ซี ที ไว้
อ่ะ
จบที่ เอ ซี ที แน่นอน
ก็คือบอกเนว่าเน ตอนนี้เนอายุสามสิบหกปี
ครับ
เนาะเนอีกห้าปีเนี่ยเนวางแผนการเงินไปอีกห้าปีแล้วสี่สิบเอ็ดเนี่ยสี่สิบสองเนี่ยเนหยุดทุกอย่างไม่เสี่ยงอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องกลับไปอยู่บนความเสี่ยงแล้ว โอเคไหมถ้าเนโอเคเดี๋ยวผมจะพาไป น้องโอเค ผมก็เลยกำลังจะพาเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าเราจะมีคนแบบนี้อีกกี่คนในห้องนี้โอเคไหมน้องเขามีความพยายาม และเขาเชื่อว่าทุกคนสำเร็จได้ถ้ามีความพยายาม ผมก็เชื่ออย่างนั้น เพราะความสำเร็จแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เขาได้เดือนละล้าน ใครเอาเดือนละแสนก็พอแล้ว
ตอนแรกผมก็เดือนละแสนก็พอละอาจารย์
<laughs>
แต่มันทำได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ พอมันเร็วขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไปต่อได้เรื่อยๆเป้าหมายเราก็ใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆ
ตอนนี้มี มีผมใช่ เพราะว่าคนเรามันไม่รู้จักพอ ไม่แต่
นี่มันมันดูแลคนได้มากขึ้นอาจารย์
ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่คอยเบรกมันทุกวันนี้โทรไปเบรกพิมพ์ไปเบรกเนหยุดหยุดหยุด
ใช่
คอยหยุดเขาคอยตบเขาไม่ให้เขาไปต่อ ไม่ใช่เพราะกลัวเขารวย กลัวเขาไม่เหลือ ไม่ใช่เรื่องตลก วันนี้เขาได้เดือนละล้าน ต่อไปถ้าเขาอยากได้เดือนละสิบล้าน การเดิมพันมันก็สูงขึ้นตามกัน คุณเข้าใจปะถ้าไปถึงเดือนละสิบล้าน ผมบอกเนหาอะไรที่ไม่เสี่ยง ผมก็บอกมันไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากเนี้ยห้าปีไม่เกินเนี้ยวันนี้เขาหาได้เดือนละล้านใช้เงินไปใช้ชีวิตเนี่ยได้ข่าวไปญี่ปุ่นทิ้งผม ใช่ไหม
เดี๋ยวมีไปล่องเรืออีกอาจารย์
ล่องเรือให้ไหน
ที่ซันโตรินี
อืมเป็นไงขับแก๊ปหาเงินเติมพอร์ตจนวันนี้
ยี่สิบวัน
ไปไปยี่สิบวันด้วย ไปยุโรปยี่สิบวัน
ใช้ชีวิตไงอาจารย์ไปกับแฟนแล้วก็พ่อแม่ครับ
ไปใครไปใคร แฟนดีขึ้นไหมตอนนี้อาการ
ดีขึ้นเยอะเลย
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ลูก อย่าร้องไห้
ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับกับความรู้ที่อาจารย์ให้มาเนาะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ ขอบคุณที่แบบจัดกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆทำให้ผมแบบ ต่อไฟตัวเองได้เรื่อยๆเวลาที่ไฟมันกำลังจะมอดอะไรเงี้ยพอเปิดมาดูไลฟ์อาจารย์อาจารย์เทศแล้วเราก็มีพลังกลับมา ที่จะมาดูอาจารย์แล้วก็สานต่อสิ่งที่เราตั้งใจไว้ให้มันเกิดขึ้นให้มันเป็นจริงครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆคุณทำได้อืม โอเค นั่งครับ ชีวิตลูกศิษย์ผมหลายคนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้แต่อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แบบนี้ ทำยังไงให้กลายเป็นคนแบบนี้เยอะๆขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ เขาไม่เคยเสียเงินให้ผมสักบาท ไม่เคย จ่ายค่าเรียนหรืออะไรเลย ทุกอย่างเขาทำด้วยตัวเองทั้งหมดไม่เคยยืมเงินผมไปเทรดด้วย เขาทำงานหาเงินมาได้เองเขาเคารพการ ความสามารถของตัวเองที่เขาสามารถหาเงินมามาเทรดได้ แล้วสิ่งที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือเงินที่เขาหามาเทรดได้มันสร้างกำไรต่อยอดให้เขามีวันนี้ได้ แต่วันยังไม่จบแค่วันนี้เพราะเขาเพิ่งอายุสามสิบหกปี ชีวิตนี้มันโหดร้ายมากเพราะฉะนั้นผมต้องคอยเหยียบเบรกเขาเพราะตอนนี้ผมมั่นใจว่าเขาคือ ซุปเปอร์คาร์หรือ hypercar ที่พร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้าอย่างแรงมาก ด้วยความมั่นใจของชัยชนะซ้ำๆและถอนเงินวันละห้าหกครั้ง แต่วันไหนที่เขาพลาดและล้มมาผมก็ต้องรับเขาไว้ให้ได้คุณเข้าใจความหมายผมป่ะ เพราะว่าผมรู้ว่าโลกนี้มันโหดร้ายเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามให้มันไปเที่ยว ไปใช้ชีวิตไปใช้เงิน เทรดน้อยๆโดนลากให้หยุด หาการลงทุนที่ อีกห้าปีข้างหน้า จะทำให้เขาไม่ต้องทำงานอีกตลอดชีวิต หาเงินให้พอเลยห้าปีนี้น้องแล้วอายุสี่สิบได้ใช้ชีวิตอะมัน happy นะ อายุห้าสิบได้ใช้ชีวิตตอนนี้ก็ happy หกสิบก็ได้อย่างน้อยยังได้เกษียณอย่างแท้จริง ในนี้ใครยังไม่ถึงห้าสิบยกมือขึ้น เนี่ยคุณพร้อมที่จะเกษียณแบบมีคุณภาพหรือยัง ทุ่มเทกับมันดู นะครับโอเคไหม